คือตอนนี้พี่ว่าข้อดีของไฟ SMD คืออะไร
ข้อดีของมันเหรอ
ใช่ครับ
ข้อดีของมันเลยก็คือ มันหาไม่เจอว่ะกูไม่รู้เหมือนกันว่าข้อดีของมันคืออะไรอ่ะ
เอามันก็ต้องมีบ้างดิ
ข้อดีของปักปักปักไอ้ zero point ไง ปักเก่งปักให้เฉพาะบ้านตัวเองไม่ได้เอาศพออกอันนี้ข้อดีข้อดี
อ่า
ข้อดีของมัน
อ่า
เออ
มีแค่นี้
อ่ะละ
ธนูครับไหนๆก็ดูกัน สองพันคนแล้วรอฟังเสียงสวรรค์เฮ้
เอาอีกเอาอีก
wake up แล้วกดอัดจอของท่านไว้ช่วยด้วย
ข้อดีเหรอ <laughs> ข้อดีของมันคือ ปืนมันโหด ปืนมันโหดวงไฟมันมันมันเก่งวงไฟกลางมันแข็ง
อ่า เปียกเปียกปีดปีดเปียกเปียก
ไฟกลางมันแข็งจัดเลยแล้วปืนมันฉลาด โหดเกินจริงๆบางทียังเอาตัวรอดไม่ได้อ่ะ เล่น story มาพี่โดนยิงตกไปประมาณหกเจ็ดทีอ่ะ
โอ้โห แย่นะเนี่ย
เออแล้ววงไฟของมันนะวงกลางของมันนะพี่มองว่ามันมันแข็งเกินอ่ะ มันแข็งจัดเลยตั้งแต่ที่แบบเอาเอาพวกแบบเซตใหม่ๆเข้ามา รู้สึกมันมันกลืนเราง่ายจัดอ่ะ
อืม
อืม
มีเหตุผล
ใช่ แล้วการเอาศพออกของเขาอ่ะมันเป็นแบบ มันเหมือนเป็นพวกรีโมทอ่ะพอศพปุ๊บเคยเห็นแบบว่า แม่เหล็กปะ พอตายปุ๊บดูดศพปุ๊บแล้วก็ขึ้นรถออกอ่ะ น่ะวิธีการเอาศพของเขาอ่ะ
อันนี้ อันนี้ที่พูดมานี่คือทั้งหมดคือมีเหรอ มีหรือไม่มีเนี่ยไอ้ที่พูดมาเนี่ย
ฮะ ที่พูดมาทั้งหมดคือหาไม่เจอตาม
มี
เออนั่นแหละวงไฟมันพี่มองว่ามันมันแข็งจัดเลย
แต่ มีมีคนดูส่งข้อความนี้ผมเขาบอกว่าวิเคราะห์วิเคราะห์ให้คือมันแบบมีคนวิเคราะห์ไฟเดมดีมั้งเดี๋ยวผมขออ่านหน่อยนะมีคน
ไหนอ่านให้ฟังหน่อย
เขาบอกว่าหลักๆอ่ะคือโดนปิดกันง่ายคือการเอาตัวรอดน้อยถ้ายื้อได้ได้นานมันก็ศพออกได้ยากเหมือนกัน มันวิเคราะห์หลักๆโดนปิดกันง่ายใช่ครับอันนี้ข้อนี้ถูกเพราะว่า SMD โง่ครับ
โอ้โห
การเอาตัวรอดน้อยก็คืออันเนี้ยก็คือจะสื่อว่า พวกที่ได้มาจากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพวกพวกเด็กๆน้องใหม่อ่ะคือเอามาแต่พวก ปัญญาอ่อนอะ กากากไม่มีประสบการณ์ ไร้สมอง
อือหือ
อ่ะข้อนี้ถูก สอง ปืนที่ดูว่าปืนเราสู้ไม่ได้ช่วงแรกอะมันกินยากันช่วงแรกที่เอาง่ายคือมันจะบอกว่าปืนอะโง่
โอ้โห
อันนี้ก็ถูกเพราะเพราะว่าเท่าที่มองนะฝั่งนั้นน่ะ ที่เล่นปืนเป็นน่ะน่าจะมีแค่คุณยกซดกับ เชี่ยนึกไม่ออกว่ะ นึกนึกออกแค่ชื่อเดียว
ไอ้นี่ไอ้นี่อีกชื่ออีกคนนึงปืนโหดจัดเลย
ใครเอ่ย ฮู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 
ไอ้บัส
ฮะ
ไอ้บัสปืนวงไฟ
ปัดเอ๊ะ ฮะแล้วใครทำอะไรอ่ะ บัตบัตไลเยียนะ
ใช่ใช่ปืนวงไฟโหดจัดเลย
ไอ้นี่ไอ้นี่เท่าที่ผมรู้สึกนะคือจากจากที่ประสบการณ์ที่ ที่รู้สึกได้นะครับคือมีหน้าที่แค่เป็นแหกปาก การสั่งสมมติหนึ่งเดี๋ยวถ้ามันสั่งลงอ่ะโง่แน่นอนแล้ว เพราะว่าเน้นเน้นวีดเน้นโวยวายอย่างเดียว มันสั่งไม่รู้เรื่องหรอกตัดไปเลยไอ้บัสเนี่ย
อืม
สามนะครับเขาบอกว่าการใช้ยาวิ่งเขากินแล้ววิ่งเอาศพออกไวมากทำให้ไฟไวขึ้นไปอีกอ๋อ SMD ใช้ยาวิ่งเพื่อเป็น assassin ครับ
พามาหา
อันนี้เท่าที่ผมสังเกตนะ ยาการยาวิ่งไม่ได้มีไว้เอาไว้ช่วยเพื่อนที่หายไปเลย มีแต่ไว้ฆ่าเท่านั้นฮะ นี่นี่มีอีกข้อหนึ่งข้อสี่เขาบอกว่าลงแยกถ้าไม่อยากลงแยกก็ไม่ต้องไปบัมรอรับ
พามาหาเหี้ย
มันบอกวิธีที่จะให้ SMD ชนะเราเหรอพี่
แล้วก็มันมีอีกอีกหนึ่งอีกหนึ่งนะที่เขามาวิเคราะห์บอกว่าเป็ดเนี้ยจะโหดได้เพราะมันมีพวกไอ้พามาฮา
ปานามาไม่ใช่เหรอ
เออปามันเออเออนั่นแหละนั่นแหละ
มันมันคือปานามาใช่ไหมเบียก
อ๋อใช่ใช่ปะหรือพาพามาฮา
ปานามาอะไร
พามาฮาเลยเหรอพามาฮาเลยเหรอ
ตัวตลกตัวตลกจัดเลย
อ๋อ
เอามันมันคือไข่มาพวกปานามาไม่ไม่ไม่ได้ยินนะ ถ้าเป็นพวกยูซี่หรือ
ไม่มีมันกูก็ไม่รู้
อะไรพอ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 ได้ยินอยู่แต่พวกนี้นี่คืออะไร
เลย
แค่ชื่อก็นั่นแหละ ใครอะมัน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 มีใครที่พอจะแบบโตโหดๆป่ะปานามาเนี่ย
ตามแล้วแล้วเราวิเคราะห์แบบเนี้ยเราเรามานั่งวิเคราะห์แบบอย่างนี้มันมันได้เหรอเราที่บ้านเราก็แพ้ไฟเขาไม่ใช่เหรอวันเนี้ย
ปานามา ไอ้เชี่ย
ฮะ
จริงว่ะ แต่แพ้แค่ห้านาทีแรกนะ
คือ
หลังจากนั้นก็คือทำอะไรไม่เป็นแล้วไม่มีคนสั่ง เพราะว่าอะไรรู้ไหมต๊อตติหลุดอะไรหลุดคนสั่งหมึกอะไรไม่อยู่
โอ้โห
คนในแก๊งโง่ทำอะไรไม่เป็น
โอ้โห ใช่เหรอ
เอาเอาคิดง่ายๆนะรถมันอะผมผมผมรอดออกมาได้ใช่ปะไฟบ้านผมไม่ตาย
อืม
ผมมาโรงพยาบาลเพราะว่าผมนั่งอยู่กับเพื่อนแล้วมีศพ เอ่อมาเขาเรียกว่าอะไรมาพารถไป ขับมาสองสามคันทำอะไรไม่ได้เลยยิงยางไม่ยิงไม่กล้าสิงไม่ไม่มีตังค์จ่ายแบ็คลินมั้ง
โอ้โห ก็งงเหมือนกันนะแบบโดนห่อยังไม่ถึงห้าทีเข้าวอลมาคนในวอลมีอยู่ยี่สิบห้าคนยี่สิบหกคน
คนเรา คนเราน้อยกว่ามันตั้งสี่ห้าคนได้มั้งโอ้เผลอๆมากกว่านั้นอีกเพราะคนที่อยู่ก็เหม่อ
อ่าจริง
ใช่ภูมิก็ไม่อยู่นะไฟแรกอะ
อืมไอ้ภูมิก็ไม่อยู่ไอ้เจก็ไม่อยู่ อุ้ย
ผมอยู่
ไม่อยู่เยอะ ไอ้ชอนก็มาช้า
เออไม่อยู่ทั้งนั้นอะแล้วแล้วแล้ว
ไอ้เปียกเนี่ยเนี่ยไอ้เปียกเนี่ยไอ้เปียกเหม่ออยู่เนี่ย
แล้วแล้วที่พูดอยู่ก็คือปืนทั้งนั้นเลยนะ
เออ
เฮ้ยพี่คิวพี่คิวพี่คิวนี่
เขาเขาเขาชนะไฟท์เราเขาอาจจะมั่นใจแล้วเขาอาจจะคิดว่าเขาอ่ะ จะกระทืบเราได้ต่อแต่ถ้ามันแหลมต่อ มันเหมือนเดิม
แต่ผม
กูก็สั่งน้อง
เอาเอาแบบจริงๆเลยนะไม่ไม่ไม่อยากแบบอะไรกับมันมากนะแม่งแบบกากอ่ะ
ไอ้เหี้ยอันนี้มันรายการโหนกระเก็ต รายการใหม่
เออภูมิภูมิมามามาเหล่าแม่งดิ
เออมึงมาเหล่ามันดิ
กูไม่คุยหรอกแก๊งกากไอ้เหี้ยเสียเวลานอนกู
เออจริงๆนะเสียเวลาทำงานทำการที่
โอ้
แทนที่ให้กูไปนอนไอ้เหี้ยมาเล่นเอาง่ายรอบที่แล้วเล่นคนไม่พร้อมก็เลยหนีหัวซุกหัวซุนสรุปคนพร้อมก็สภาพเดิมไอ้เหี้ยแก๊งขยะ
หายเล่น
โอ้ยเอ้ยผมไม่น่าตามปีศาจมาเลย
โอ
ไอ้เหี้ยแต่แต่ที่กูได้นอนเนี่ยมีความสุขไอ้
้
โอ้โห
เหี้ย
เล่นกับแก๊งนี้ไม่ได้แบบพวกประสบการณ์หรือพวกแบบไม่ได้ไม่ได้อะไรเพิ่มเลย
กูว่ากูว่าผิดผิดเพราะเลือดไหวเฮีย
ไม่มีอะไรเลย
มามาเล่นก็ไม่ได้เก่งเหี้ยอะไรเลยกากเหมือนเดิม
กูว่าเป็นเพราะเลือดว่ะเลือดแน่นอน
เว้ย
ยังไงก็เลือด
เอางี้ปลดปลดแบนหลุยมาดีกว่าถ้าไอ้เซตนี้มันจะกากขนาดเนี้ย
อย่าไอ้เฮียกูกลัวไอ้หลุยอะมัน
เอาหลุยเอาหลุยเอาหลุย
เชิญภูมิ
โหด
กลับมาดีกว่าโอ้
เลือดสองสีมาออกด่วน
ไอ้หลุยมันโหด
ไอ้บอสบอก story นี้ใช้ตีนเล่นน่ะ
แย่วะ
เพราะปืนบนรถไม่มีตัวไหนไหวอ่ะ
จะเล่นจะเล่นเรา วาย
ไม่สำหรับผมนะผมมองว่าที่ผมคุยแบบเสียไม่ได้มากๆไอ้ว่าวไอ้ว่าว
เอ้า อะฮัลโหลเฮ้ย
เฮ้ย
เอ้า เอ้า คุ้นคุ้น ผ้าผ้าผ้าปิดปากหายอ่ะเหรอ
ผมผมชักนม ยู เค ครับ
ใช่เหรอ
อันนี้ชักนมที่เพิ่งดับฝันไอ้ไปปะ
อุ้ย
ผมผมชักนมที่เพิ่งเพิ่งเพิ่งดับฝัน
โห
SMD ไปครับ
โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ยชักนม
ก็
เย้
ก็อย่างที่อย่างที่พวก SMD ร้องไปครับก็ด้วยด้วยฝีมือและมันสมองของหลายๆหลายๆทางเอ้ยหลายๆหลายๆทีมเอ้ยไม่ใช่ดิ
โอ้ย
ของคนในทีมของสตาร์เนี่ยที่พ่ายแพ้อ่ะอันนี้ไม่ได้อยากจะโทษอะไรเลยนะครับ
ครับ
ก็ในมอนเฮดเนี่ยก็ไม่น่าไม่น่ามีข้อเสียอะไรมากมายครับแต่ดูอย่าง SMD ดิครับ สิ่งที่เขาทำในวงไฟอย่างเดียวนั่นก็คือการ ตายตายตาย
<laughs>
ตาย ตาย
จูจู
นั่นคือนั่นคือนั่นคือจุดแข็งของเขานะครับ
จูบีกชูบีกใช่ไหมชูบีกเราไหวเราไหวแค่นี้เหรอ
มีแค่นั้นแหละ นั่นคือจุดนั่นคือจุดแข็งของเขานะครับคือเรื่องลำคอเสียงที่เสียงที่เปล่งเสียงที่แบบเสียงที่ดังขนาดนี้
ตายอย่างเงี้ยเหรอ อืม
อยู่ใน SMD ฮะ
เหลือเหลือสามคนแล้วเสียงยังเป็นยังไงอยู่
เจ็บคอแล้วเปียกเอาดิ
เปียก
ตอนอะไรนะอะไรนะ
พวกมันเหลือกันสามสามคนแล้วอะในไฟอ่ะแล้วเสียงยังไงอยู่
เฮ้ยเสียงไม่ได้มึงอย่างเงียบดิเสียงมึงอย่างเงียบดิตัดเสียงไม่ได้เสียงมึงอย่างเงียบดิวานผมได้ยินวานผมได้ยิน
อ๋อคือมีแค่มีน้อยแต่ก็อย่างเงียบใช่ไหมแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนไปไหนแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ ก็อะไรอะพี่
โอ้โห เฮียแล้วระดับชักนมมาเล่นเองเองด้วยน่ะ นี่ขนาดยังไม่เอาผ้าปิดปากนะถ้าเอาผ้าปิดปากเมื่อไหร่นะมันย่อยสลายแน่เลยกูว่า
เออ เออจริง
แย่นะ แย่นะกูบอกเลยแย่จริงๆนะ
จริง
จะต้องเสียงอ้วนด้วย
ฮะ
ฮะ มึงขับอะไรไอ้กัน
เฮ้ย
พี่พี่เกดเดี๋ยวผมส่งรูปอะไรให้พี่พี่เกดเปิดใน stream ได้ไหม
อ่าไหนไหนส่งมาส่งมา
อันนี้เราตอนนี้เราว่าหรอก
อันนี้นักนักแข่งนักแข่งไอ้ฟาเวียวะน่ะ ที่ยืนกอดอกอ่ะใช่ปะ
เอ้ยเชียงหมากกับพวกรุ่นให้ญ่น่ะ
โอ ฮัลโหลอยู่ไหนอ่ะ
เออหนีแล้วหนีแล้วเห็นไหมพี่ขอโทษพูดเล่น
โอ้ ไปแล้วกลับมา
เฮียพูดเล่นแค่นี้ไม่ได้
เอางี้ถ้าปัญหาเยอะเดี๋ยวผมส่งเดี๋ยวผมส่งอันนี้
ลองอะไร
เดี๋ยวผมส่งนายกคนนี้ลงไปเคลียร์นะถ้าปัญหาเยอะ
คนไหน
ไม่ได้ไม่ได้คนนี้ไม่ได้เดี๋ยวโดนด่าเดี๋ยวโดนด่า นายกปโลนายกปโลอ่ะ
ไหนอ่ะมันมาปะ
ไม่มาพี่แต่มันนั่งประชุมอยู่มันนั่งประชุมอยู่ไม่ว่าง
ไอเปียกมันมีเพลงฟังเนี่ย
หนึ่งหนึ่งปะหนึ่งหนึ่งปะ
เป็นอะไรพี่
ทำไมทำอันนี้อันนี้ผมอยากรู้อะว่าว่าแบบว่าผู้นำของ
หนึ่งไม้ถาม
SMD เขาคิดอะไรอยู่อะตอนเนี้ย คือเขาเขาแพ้ไม่เป็นเหรอพี่หรือเขาแบบ
โหเพื่อนเราไปขุดคลิปตัวไหน
เออปล่อยมันทำอะไรก็ทำเถอะ
เอ้ยมึงอย่าใช้คำว่าแพ้ไม่เป็นได้ไหม มันแพ้มากี่รอบแล้วไอ้เหี้ย
ไม่แต่คือคือที่กูจะบอกคือการการกระทำอ่ะกูกูไม่รู้นะว่ามันผ่านผ่านแบบผ่านความคิดของพี่ตอนหรือว่าคนในแก๊งมันสุ่มทำอะไรโง่ๆแบบเนี้ย
ใช่วะเนี่ยไอริสเหรอ ไอ้เหี้ย
เอางี้จำลองให้มันคงคิดในใจแบบเอ้ยมันได้เพมันชนะแล้วไม่เข้าดีกว่าปล่อยต้มเปื่อยดีกว่าเพื่อน
จริงๆนะตั้ง ตั้งตั้งแต่เล่น STAR TOWN มามีแค่กากีนังอ่ะที่ทำให้เราแบบปวดหัวได้อ่ะ
ต้มเปื่อยดีกว่าเพื่อนไม่ต้องเข้าปล่อยมันดีกว่า
เอ้ย คิดถึงหมึกไว้เมื่อไหร่หมึกจะกลับมาทำแก๊งที่สตาร์วะพี่เกต
มึง มึงมึงก็มึงก็ปลอมตัวเป็นไอ้หมึกกันเลย หลายๆคนอ่ะ
จริงๆนะแบบ
ให้มันหลอนอ่ะ
น่าจะมีแค่กากีนังอ่ะที่ทำให้ไดมอนด์เฮดปวดหัวได้อ่ะ